หกที หกที เชียร์ทุกคันอ่ะใครเข้ามาก็ขอให้หกหมดอ่ะ
ครับ แม็กซ์ไปกระทบกระทั่งครับโดนบวกสิบวิฮะ
เหรอ
ครับผม
สมควรนะ ไม่ชอบแม็กครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเน็ตเจ้าเน็ตเสียงแตกกันนะ
ด่ามาเลยเรื่องนี้กูเถียงใจขาด กูม้าลำพังทั้งใจ
โอ้โหเอาไว้
ไม่ลำพองเลยนะลำพัง
อ่า มา ปีปีที่แล้วเป็นแชมป์ด้วยเวลา เจ็ดจุดศูนย์สองศูนย์ ครับ
แต่งานล่าสุดก็วิ่งหกไปแล้วนะ
ใช่
ไม่ได้แล้วครับ
ไป แหมเสียงไม่ดี
ไม่ได้แล้วครับ กระเด็นครับป้างแตกแน่นอนครับ
จุดสี่
ซีอิ๊วหรือเปล่าครับ ทั้งตัวอีกหรือเปล่าครับ
ต้องใช้